สวัสดีครับ สมคิด ฟ้าบางกอก สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ ให้มีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะครับ วันนี้เราก็จะคุยกันแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา วันที่ 8 กุมภานี่ก็เลือกตั้งแล้ว ตอนนี้ช่วงหาเสียงกัน เราก็ดูหาเสียงนะ ตอนนี้ผมคิดเอาเองนะ คิดคนเดียวอะ ว่าทุกพรรคเลยเนี่ย ทุกพรรคนะ ไม่ว่าพรรคไหนทุกพรรคอะ ขึ้นไปหาเสียงเนี่ย ถามเขาแค่สองข้อก่อนดิ สมมุติ อ้าว ขึ้นไปหาเสียง ขึ้นไปคืนแรกก็สวัสดีครับ อะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถามเลย หนึ่ง จะให้เข้าไปแก้ปากท้องประชาชน หรือสอง แก้รัฐธรรมนูญ <laughs> นะ ถามเขาก่อนสองข้อนี้ก่อนที่จะพูดอะไรนะ อันนี้ก็ความคิดของผมอะ ลองถามเขาอย่างนี้ก่อนเลย อันดับแรกถามอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยหาเสียงพูดไป <laughs>